รูปปั้นสิงห์ทองตัวนี้สวยงามอลังการใช่ไหมครับ และที่นี่คือสิงห์ปาร์คเชียงราย แลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในจังหวัดเชียงราย ใครที่ได้มาเยี่ยมเยือนที่นี่ ทุกคนต้องได้มาสัมผัสถ่ายรูปกับสิงห์ทองตัวนี้อย่างแน่นอน วันนี้ สี ทีโอเอ Gold จะมาบอกวิธีการที่ทำให้รูปปั้นสิงห์ปาร์คตัวเดิม ให้กลับมามีสีทองประกายสวยงาม และยังเพิ่มความทนทาน ทนแดด ทนฝนได้อย่างดีเยี่ยม โดยจะมีขั้นตอนการทาสีอย่างไรบ้าง เรามาติดตามชมกันครับ เนื่องจากสภาพสีเดิมที่มีการหลุดร่อน และเกิดความเสียหายในหลายจุดทางสิงห์ปาร์คเชียงราย จึงได้ร่วมมือกับ ทีโอเอ Gold เข้าไปปรับปรุงให้รูปปั้นสิงห์ตัวนี้ กลับมามีสีทองที่สวยงามยิ่งกว่าเดิม สีทอง ทีโอเอ Gold สามารถทาได้ทั้งบนปูน ไม้ เหล็ก และบนพื้นผิววัสดุอื่นๆ โดยมีขั้นตอนสำคัญเพียง สี่ ขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนที่ หนึ่ง ซ่อมแซม และเตรียมพื้นผิวให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ สอง ทาสีรองพื้นให้เหมาะกับพื้นผิววัสดุ ขั้นตอนที่ สาม ทาสีรองพื้นสีทอง ขั้นตอนที่ สี่ ทาสีทับหน้าสีทอง ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมพื้นผิว โดยการขัดล้างสีเก่าที่เสื่อมสภาพออก จากนั้นซ่อมแซมรอยแตกร้าวบนพื้นผิวให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ สอง เลือกสีรองพื้นให้เหมาะกับพื้นผิววัสดุ รูปปั้นสิงห์ปาร์คทำจากวัสดุที่เป็นไฟเบอร์กลาส จึงเลือกสีรองพื้น ทีโอ เอ Rustec ที่มีคุณสมบัติในการยึดเกาะกับวัสดุต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม ใช้ได้ทั้งงานไฟเบอร์กลาส งานเหล็กที่ต้องการการหยุดสนิม การใช้งาน ทีโอ เอ Rustec มาพ่นเป็นสีรองพื้น ทำให้การยึดเกาะระหว่างรองพื้นสีทองกับไฟเบอร์กลาสติดแน่น ทนทานมากยิ่งขึ้น โดย หนึ่ง แกลลอนสามารถใช้งานได้ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ตารางเมตรต่อเที่ยว ระยะเวลาการแห้งตัว หกถึงสิบ ชั่วโมง ขั้นตอนที่ สาม ก่อนการใช้งานสีรองพื้นสีทองสูตรแลกเกอร์ ให้ใช้ทินเนอร์ในการผสมก่อนการใช้งานพ่นสีรองพื้น สีทองจำนวน หนึ่ง เที่ยว โดย หนึ่ง แกลลอน สามารถทำได้ในพื้นที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตารางเมตรต่อเที่ยว ระยะเวลาการแห้งตัว หนึ่ง ชั่วโมง ขั้นตอนที่ สี่ ก่อนการใช้งานสีทับหน้าสีทอง สูตรแลกเกอร์ ให้ผสมทินเนอร์ก่อนการใช้งาน สีทอง ทีโอเอ Gold ให้ความสวยงามยาวนานนับ สิบ ปี ทนทานต่อสภาพอากาศภายนอกได้เป็นอย่างดี เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดควรใช้คู่กับสีรองพื้นสีทอง ทีโอเอ Gold จะทำให้อายุการใช้งานยาวนาน และช่วยขับเฉดสีทองให้โดดเด่นมากขึ้น โดย หนึ่ง แกลลอน สามารถใช้งานได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตารางเมตรต่อเที่ยว ระยะเวลาการแห้งตัว หนึ่ง ชั่วโมง ขั้นตอนการทำสีทอง ทีโอเอ Gold ทั้ง สี่ ขั้นตอนก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากไปชมความสวยงามของรูปปั้นสิงห์สีทอง สถานที่แลนด์มาร์คสำคัญประจำจังหวัดเชียงราย สามารถไปชมได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ เพราะนอกจากรูปปั้นสิงห์ทองแล้ว ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวภายในสิงห์ปาร์คอื่นๆ อีกเช่น นั่งรถชมไร่ สัมผัสชีวิตสัตว์อย่างใกล้ชิด และตื่นเต้นไปกับเครื่องเล่นซิปไลน์